สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ ทุกเช้าวันใหม่ให้พระคำนำชีวิตของเราอยู่เสมอนะครับ เรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระคัมภีร์ให้จบ1รอบใน1ปีครับและผมก็จะมาช่วยพี่น้องในการสรุปในแต่ละวันที่เราอ่านกันไปนะครับเพื่อพี่น้องจะมีความเข้าใจและอาจจะมีข้อคิดบางประการให้พี่น้องได้เป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับพี่น้องที่รักครับเราอ่านพระเจ้าพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์แล้วนะครับในพระธรรมอิสยาห์บทที่56นะครับ57 58ครับในวันนี้ครับเป็นเรื่องราวของการนมัสการพระเจ้า พระเจ้าทรงเรียกร้องให้ชนชาติของพระองค์กลับมาหาพระองค์ด้วยการนมัสการพระเจ้าและวันนี้พระคัมภีร์ว่าอย่างไรกันบ้างเราไปดูด้วยกันครับ ในบทที่56ครับเป็นเรื่องของพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงให้ไว้กับชนชาติของพระองค์ที่ครอบคลุมไม่ว่าจะเป็นคนยิวหรือคนต่างชาติแต่มีเงื่อนไขคือการเชื่อฟังพระองค์ครับพี่น้องครับในข้อ1บอกว่าจงรักษาความยุติธรรมและความชอบธรรม พี่น้องครับนี่คือพระลักษณะของพระเจ้าที่พระองค์ทรงยุติธรรมและพระองค์ทรงชอบธรรม และการที่จะ ให้พระลักษณะพระเจ้าเกิดขึ้นในหมู่บรรดาประชากรของพระองค์นั้นประชากรของพระเจ้าจะต้องเข้ามาใกล้พระองค์รับฟังพระวจนะของพระองค์นะครับเรียกว่ามาพักสงบในพระองค์ซึ่งพระองค์ทรงกำหนดไว้ครับ ว่า ในธรรมบัญญัติของพระองค์นั้นในพระบัญญัติข้อที่4คือ จงระลึกถึงวันสปาโตและให้ถือเป็นวันบริสุทธิ์ครับ อิสราเอลตกไปเป็นเชลย นะเพราะว่าเขาไม่เชื่อฟังพระบัญญัติของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของวันสปาโตครับ ในพระธรรมเอเสเคียลนะครับบทที่20นะข้อ10ถึงข้อ13เนี่ย นะครับเอเสเคียลพูดว่าพระเจ้าตรัสว่าเรานำพวกเจ้าออกมาจากอียิปต์นำมายังถิ่นทุรกันดารเราให้กฎเกณฑ์ของเรา แก่เขาทั้งหลายสำแดงกฎหมายให้เราให้ของเราให้เขารู้ ถ้าเขาทำตามสิ่งเหล่านี้เขาจะดำรงชีวิตอยู่ด้วยสิ่งเหล่านี้ ยิ่งกว่านั้นอีกเราให้สปาโตแก่เขาทั้งหลาย นั่นเป็นหมายสำคัญระหว่างเรากับเขาเพื่อเขาจะรู้จักเรา คือยาเวผู้ทำให้พวกเขาบริสุทธิ์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพระองค์ทรงทำกับอิสราเอลนะครับ พระองค์ทรงมอบบัญญัติให้ และพระองค์ทรงมอบสปาโตให้พวกเขานะครับเพื่อให้พวกเขา รู้จักพระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และพวกเขาทั้งหลาย จะบริสุทธิ์เหมือนกับพระเจ้าด้วยครับ ในข้อ13เอเสเคียลบทที่20ข้อ13บอกว่าแต่พงศ์พันธุ์อิสราเอลกบฏต่อเรา กบฏต่อพระเจ้าตั้งแต่อยู่ในถิ่นทุรกันดารเลยนะครับ ไม่ทำตามพระบัญญัติของพระองค์ไม่ทำตามกฎเกณฑ์ของพระองค์ ลบหลู่วันสปาโตอย่างหนัก นะชนชาติของพระเจ้าคนที่พระองค์ทรงนำพาออกมาจาก อียิปต์ พอออกมาแล้วน่าจะสำนึกในพระคุณพระเจ้าใช่ไหมครับน่าจะเชื่อฟังและทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงบอกทรงกฎเกณฑ์ไว้ แต่เปล่าครับ ชนชาตินี้ ดื้อรั้นต่อพระองค์ตั้งแต่ในถิ่นทุรกันดาร เยเรมีย์17ข้อ19ถึงข้อ27ก็พูดเหมือนกันว่าพอเข้าไปอยู่ในแผ่นดินปั๊บ แทนที่จะระลึกถึงพันธสัญญาระลึกถึงพระบัญญัติของพระเจ้า ระลึกถึงสปาโตที่พระเจ้ากำหนดไว้เปล่าเลยครับ ถิ่นทุรกันดารเป็นยังไงพอเข้ามาอยู่ในแผ่นดิน ก็เป็นอย่างนั้นครับ หลงลืมละเลยไม่ให้ความสำคัญแก่วันสปาโต จากนั้น พอไปเป็นเชลย ยิ่งไปกันใหญ่ครับ ไม่เคย ใส่ใจกฎบัญญัติของพระเจ้าละเลยวันสปาโตครับ ยังฝ่าฝืนฮะเนหะมีย์13ข้อ15ถึงข้อ22พูดชัดเจนครับเนหะมีย์ก็กล่าวโทษว่าชนชาตินี้ฮะละเลยพี่น้องครับวันสปาโตคือวันอะไรฮะ วันสปาโตคือวันที่พระเจ้าทรงตั้งไว้เป็นวันบริสุทธิ์ระหว่างพระองค์ กับประชากรของพระองค์ เป็นวันที่คนของพระเจ้าจะพักสงบครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงชำระวันสปาโตให้บริสุทธิ์เหมือนดังที่พระองค์ทรงสร้างโลก6 วันแล้ววันที่7พระองค์ทรงหยุดพักเป็นวันของพระเจ้า แต่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่56นี้นะครับ ก่อนหน้านี้พระเจ้าไม่เคยเรียกร้องให้คนต่างชาตินะครับโดยเฉพาะคนต่างชาติคนที่เป็นขันทีเข้ามาสปาโตของพระองค์มาก่อนเลยนะครับแต่อิสยาห์56นี้เป็นครั้งแรกที่พระเจ้าทรงเรียกคนที่เป็นขันทีนะครับเพราะ ทำไมพระองค์ทรงเรียก ขันทีเข้ามาทั้งที่ในเฉลยธรรมบัญญัติ23นะครับ กล่าวชัดเจนฮะ คนที่มีอวัยวะไม่ครบคนที่เป็นขันทีคนที่เป็นคนต่างชาติห้ามเข้ามาประชุมในวันบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า ทำไมครับมาทำไมเหมือนมีความขัดแย้งพระเจ้าทำไมเปลี่ยนใจเปล่าเลยครับพี่น้องที่รักครับเนื่องจากว่า คนยิวไม่เห็นความสำคัญ เมื่อคนยิวไม่เห็นความสำคัญพระเจ้าจึงเรียกคนต่างชาติเข้ามาพี่น้องจำอุปมาของพระเยซูคริสต์ได้ไหมครับที่พระองค์ทรงกล่าวถึงงานแต่งงาน นะครับ งานอภิเษกของพระองค์นะครับเป็นงานฉลองพระองค์ทรง ให้ไปหาคนที่พระองค์ทรงเชิญไว้แต่เขาไม่มาครับ นะ เหมือนกันครับ ในกรณีเหมือนกัน พระเจ้าทรงเชื้อเชิญคนต่างชาติคนที่เป็นขันทีเข้ามาหมายความว่าอะไรฮะมันไม่มีม่านกั้นระหว่างคน ประชาชนนะครับมวลมนุษยชาติกับพระเจ้าอีกต่อไป อันนี้ก็เล็งถึงเลยครับเล็งถึงในอนาคตวันที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นขึ้นจากความตายหน้าม่านในพระวิหารนั้นฉีกออกครับท่านที่รักครับ เมื่อคำเชื้อเชิญนี้เป็นมาถึงทุกคน รวมทั้งทุกคนที่เป็นคนบาปด้วย นะครับ เมื่อพระเจ้าทรงเรียกเข้ามาพระเจ้าก็มีวิธีพิเศษ ในการที่จะเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวให้กับเขา ก็คือสวมเสื้อแห่งความชอบธรรมของพระเจ้าเข้ามาสู่ในงานเลี้ยงของพระองค์เข้ามาสู่ในอาณาจักรของพระองค์ แล้ววันนี้ครับที่อิสยาห์เรียกร้องคนยิว คือให้เขากลับมาเขาไปเป็นเชลยใช่ไหมครับ และเมื่อเขาจะกลับมาพระเจ้าก็เรียกร้องรื้อฟื้นวันสะบาโตเพื่อเขาจะได้มีการนมัสการพระเจ้า นะครับและไม่เพียงเท่านั้นพอ รู้จักวันสะบาโตรู้จักความบริสุทธิ์ของพระเจ้าเขาจะเห็นพระลักษณะพระเจ้า พระลักษณะแห่งความยุติธรรมพระลักษณะแห่งความชอบธรรมมีพระเมตตากรุณาซึ่งจะแตกต่างกับคนยิวในสมัยที่มีอาณาจักรเหนืออาณาจักรใต้เขากดขี่ข่มเหงคนมากมายใช่ไหมครับที่เราอ่านกันไปในพระธรรมอาโมสเนี่ย นะครับคนยิวคนสูงศักดิ์ชนชั้นคนปกครองเนี่ย กดขี่ข่มเหง นะครับคนที่ทุกข์ยากลำบากคนยากจน เพราะนั้น พระเจ้าเรียกร้องครับและให้คนยิว กลับมา รักษาวันสะบาโตนี่เป็นคำเตือนสำหรับคนที่เหลืออยู่ ที่จะกลับมากรุงเยรูซาเล็มนะครับ ในอิสยาห์บทที่56ข้อ9เป็นต้นไป อิสยาห์นั้นนะครับหันมาหาพวกผู้นำครับผู้นำคือใครบ้างครับชนชั้นผู้ปกครองไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ก็ดีนะครับ พวกผู้เผยพระวจนะพวกปุโรหิต คนเหล่านี้นะครับ แทนที่จะตักเตือนประชาชนให้หันมาหาพระเจ้าเชื่อวางใจรักษากฎบัญญัติรักษาวันสะบาโต กับละเลยปล่อยปละปล่อยให้ประชากรของพระเจ้าทำบาปเมื่อทำบาปก็ถูกตีสอนพอถูกตีสอนก็ให้ถูกกวาดต้อนเป็นเชลย พี่น้องครับ และสิ่งนี้นะครับอิสยาห์ก็เลย เสียดสีครับ ตำหนิว่าพวกเขา แทนที่จะเป็นคนยามของพระเจ้าที่คอยเฝ้าและแวดระวังให้กับประชากรของพระเจ้านะครับ ปรากฏว่าเขาเป็นเหมือนยามที่ตาบอดมองไม่เห็นภัยอันตรายที่กำลังจะมาถึงเป็นเหมือนสุนัขที่เป็นใบ้ นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้นำในฝ่ายวิญญาณในพระคัมภีร์เรียกว่าเป็นยามคนยามเฝ้าแผ่นดิน คนเหล่านี้จะต้องตื่นตัวต่อภัยอันตรายที่มาคุกคามประชากรของพระเจ้าในฐานะที่เป็นผู้เลี้ยงครับ พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเป็นตัวอย่างคนยามเป็นผู้เลี้ยงที่ดีมากพระองค์ทรงเฝ้าดูแลประชากรของพระองค์พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดีฮะในพระธรรมยอห์นบทที่10นะ คนที่เป็นคนยามที่ดีจะต้องเป็นเหมือนคนที่เลี้ยงแกะเป็นคนที่ต้องคอยดูแลแกะดูความปรารถนาของแกะคอยระแวดระวังหมาป่าที่จะเข้ามาปัจจุบันเหมือนกันคนที่เป็นผู้นำในฝ่ายวิญญาณศิษยาภิบาลอาจารย์คนที่ดูแลคริสตจักรองค์กรต่างๆจะต้องเป็นเหมือนคนยามด้วยเช่นเดียวกัน คอยระแวดระวังจากคำสอนเทียมเท็จคนที่จะมา ทำให้คนของพระเจ้าไม่เพียงแต่คำสอนเทียมเท็จนะครับ อาจจะเป็น คนที่จะคอยดึงประชากรของพระเจ้าในคริสตจักรนั้นกลับออกนะออกไปจากทางของพระเจ้ากลับไปสู่ความเชื่อเดิมเอาสิ่งเหล่านี้เหมือนกันเราต้องคอยดูแลระแวดระวังนะครับผู้นำที่ไม่ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรม ก็นำภัยอันตรายร้ายแรงทำบาป นำความบาปนำผลของความบาปมายังประชากรของพระเจ้าด้วย เมื่อบรรดาผู้นำที่ทำบาปกับพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้า ทำให้ชนชาติของพระเจ้านั้น ออกจากทางพระเจ้านะครับเกิดความเสียหายในฝ่ายวิญญาณ ผู้นำเหล่านั้นนะครับผู้นำที่อาธรรมไม่ชอบธรรมเนี่ยพระเจ้ายังไม่ได้ปล่อยให้ตายนะครับ แต่คนที่เป็นคนชอบธรรมผู้นำที่มีความชอบธรรม พระเจ้าทรงอนุญาตให้เขาล่วงหลับไปก่อนเพื่อพวกเขาทั้งหลายเหล่านั้นจะได้นอนหลับพักสงบบนที่นอนของเขานี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ต่อผู้นำที่ชอบธรรมคือให้ล่วงหลับไปก่อนเลยครับพระเจ้าอนุญาตให้เขาตายไปก่อนเพื่อจะไม่พบการพิพากษาที่พระเจ้าจะเทลงมาลงเหนือบรรดาผู้นำที่มีความอธรรมครับ ในบทที่57ครับ เป็นในช่วงวาระสุดท้ายของยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มก่อนที่บาบิโลนจะเข้ามาถึงนะครับ แผ่นดินเยรูซาเล็มนั้นสกปรก เต็มไปด้วยรูปเคารพ ก่อนหน้านี้กษัตริย์เฮเซคียา กษัตริย์โยสิยานำประชากรทำลายรูปเคารพและพังปูชนียสถานสูงออกไปทั้งหมดแล้วแต่ปรากฏว่าพอกษัตริย์รุ่นต่อมา กลับรื้อฟื้นนะครับปูชนียสถานสูงกับรื้อฟื้นการบูชานะครับการถวายเครื่องบูชาบนปูชนียสถานสูง นำประชาชนกลับไปสู่วิถีเดิมครับ ทั้งอิสยาห์และเยเรมีบอกกับประชากรของพระเจ้าว่าพระเจ้าจะลงโทษพวกเขาเพราะพวกเขาละเมิดพระบัญญัติของพระเจ้า พระเจ้ามองว่าเรื่องการไหว้รูปเคารพเป็นเหมือนการล่วงประเวณีการค้าประเวณี คนทั้งปวงรู้มันผิดแต่เขาก็ยังทำ เขายังบูชารูปเคารพ เพราะอะไรครับพี่น้องครับการบูชารูปเคารพเนี่ย มีโสเภณีในพระวิหารครับเป็นทาสี ในพระวิหารนั้นที่เขาใช้ กามพลีในการนมัสการพระของเขา เช่นพระบาอัลเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วว่า ถ้าอยากให้พระบาอัลประทานฝนฟ้าที่ตกต้องตามฤดูกาลจะต้องให้พระบาอัลนั้นหลั่งน้ำกามและพระบาอัลจะหลั่งน้ำกามได้ไงพระบาอัลต้องเห็นนะต้องเห็นคนที่มาบูชานั้นเสพกามที่พระวิหารของพระบาอัลพระบาอัลจึงจะสามารถหลั่งน้ำกามลงมาเป็นฝนทำให้พื้นดิน มีความอุดมสมบูรณ์ได้อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังแล้วคนยิวเป็นไงครับก็หลงไปกับการล่วงประเวณีในพระวิหารของรูปเคารพเหล่านั้น และไม่เพียงเท่านั้นนะครับบรรดาชนชั้นผู้นำผู้ปกครองนะที่พระเจ้าบอกว่าให้เขาเป็นคนยามเนี่ยและพระเจ้าคาดหวังให้เขาดูแลปกป้อง นะครับดูภัยคุกคามต่างๆแต่ปรากฏว่าพวกเขากลับไปคบค้าสมาคมกับ พระผู้นำนอกรีตครับไปขอความช่วยเหลือจากกษัตริย์ต่างชาติไปขอความช่วยเหลือจากคนต่างชาติแทนที่จะมาหาพระเจ้า เขาวางใจใน กองทัพไม่ว่าจะเป็นอียิปต์ก็ดีเป็น อิสราเอลก็ดีนะครับเป็นอัสซีเรียก็ดี กลับว่าเป็นไงฮะ เขาไม่ได้วางใจพระเจ้าไปวางใจในมนุษย์แทนพระเจ้าครับ พี่น้องครับเราพบว่าการสร้างพันธมิตรทางการเมือง แล้วให้พันธสัญญานั้นกลับกลายเป็นความหวังที่จะสามารถช่วยเหลือยูดาห์ได้ พระเจ้าก็ทรงเปิดเผยความบาปของพวกเขาและตัดสินพวกเขา โดยการรวบรวมพวกเขาเข้ากับรูปเคารพแล้วก็ลงโทษครับ ท่านที่รักครับการที่เราวางใจสิ่งใดนอกเหนือจากพระเจ้า และให้สิ่งนั้นเป็นพระเจ้าของเรา สิ่งนั้นจะกลายเป็นรูปเคารพของเราครับ อะไรล่ะครับสิ่งเหล่านั้น อาจจะเป็นเรื่องการ มีประสบการณ์ นะครับประสบการณ์ของใครของคนอื่นที่คิดว่าประสบการณ์ของเขาจะช่วยเราได้ อะไรครับประสบการณ์ของเราเองคิดว่าประสบการณ์ของเราจะสามารถช่วยเราได้อะไรอีกครับทรัพย์สินเงินทอง นะฮะ สิ่งต่างๆที่จะสามารถมาช่วยเราได้โดยเราไม่ต้องพึ่งพาพระเจ้าพี่น้องสังเกตไหมครับเวลาพี่น้อง มีเงินมีทองมีสตังค์เนี่ย พี่น้องจะไม่ค่อยพึ่งพาพระเจ้าแต่เวลาพี่น้องไม่มีเงินพี่น้องจะโอ้พระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าขอทรงประทานสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะครับเวลาเรามีเงินเราก็ใช้เงิน จับจ่ายใช้สอย นะครับแทนที่เราจะ วิงวอนและพึ่งพาพระเจ้า พี่น้องครับเมื่อเวลาเราถึงสามแยกของชีวิตเนี่ย เราจะไปทางไหนไปทางซ้ายทางขวา หลายครั้งเราใช้สัญชาตญาณของตัวเราเองในการตัดสินใจว่าเราจะไปซ้ายหรือขวา สัญชาตญาณของตัวเองนั้นครับนั่นน่ะคือรูปเคารพครับ เราควรที่จะทำไม ปรึกษาพระเจ้า บางทีเราตัดสินใจเราไม่ได้หาพระเจ้าเรายกโทรศัพท์ครับ ถามเพื่อน ถามคนนั้นคนนี้แทนที่เราจะใช้หลักการของพระเจ้าในพระวจนะของพระองค์อธิษฐานขอพระเจ้าทรงนำขอพระเจ้าช่วยให้กับเรา กลับกลายเป็นว่าเราไปพึ่งพาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า น้องที่รักครับทำไมเราถึงพึ่งพาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าเพราะชีวิตของเราไม่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้าไม่สนิทสนมกับพระเจ้าวันสปาโตวันที่เราพักสงบวันที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับที่เรามานมัสการพระเจ้าเราไม่ได้เข้ามาสนิทกับพระองค์ด้วยเหตุนี้ครับเมื่อเราไม่เข้าสนิทกับพระเจ้าเราก็จึงไม่พึ่งพาพระเจ้ายังไง เราจึงไปพึ่งพากำลังของตัวเองประสบการณ์ตัวเอง connection ของเราต่างๆสิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นรูปเคารพของเราอย่าง อัตโนมัติครับ ในข้อ 13 ครับพระเจ้าบอกว่าเมื่อพายุเข้ามา เจ้าจงร้องให้รูปเคารพที่เจ้าสะสมช่วยเจ้าสิ แต่ลมเหล่านั้นจะพัดมันไปทั้งหมด จะพังทลายสิ่งเหล่านั้นแล้วหอบมันไป แต่คนที่ลี้ภัยในพระองค์นั้นจะได้ครอบครองแผ่นดินจะได้ภูเขาบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นมรดกพระเจ้ากำลังบอกว่าเมื่อ ชีวิตเรามีปัญหา ถ้าเราพึ่งพา รูปเคารพเราพึ่งพาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าสิ่งเหล่านั้นทำไมครับจะถูกพัดทลายหายไปครับ แต่เมื่อไรก็ตามเราพึ่งพาพระเจ้าเราเข้าลี้ภัยในพระองค์ พระเจ้าที่เราเชื่อวางใจนี่แหละครับพระองค์จะทรงปกป้องเราและพระองค์จะทรงมอบแผ่นดินของพระองค์เป็นมรดกเราจะได้อยู่กับพระองค์ชั่วนิรันดร์พี่น้องครับถ้าเราไม่ไว้วางใจพระเจ้าเราจะอยู่กับพระองค์ได้ยังไง ถ้าเราไม่ไว้วางใจพระเจ้าเราจะครอบครองแผ่นดินโลกใหม่ร่วมกันกับพระองค์ได้อย่างไร ถ้าท่านวางใจตัวเอง ท่านวางใจในความสามารถหรือวางใจในรูปเคารพอื่นๆในวันนั้น ท่านก็ไปอยู่กับสิ่งเหล่านั้นครับไม่ได้อยู่กับพระเจ้าครับ ในบทที่57ตอนปลายนะครับ พระเจ้าทรงหนุนใจสำหรับคนที่เหลืออยู่ให้คนเหล่านั้นมีความซื่อสัตย์ พระเจ้าจะสร้างทางนะครับเรียกว่าเป็นทางหลวงที่จะให้พวกเขากลับไปยังเยรูซาเล็ม นะครับ ทางหลวงนั้นถูกสร้างขึ้นโดยพระเจ้าทรงใช้ไซรัสพี่น้องจำได้ครับที่จะมาปราบบาบิโลนและ สิ่งที่จะเป็นอุปสรรคกับพวกเขาในการกลับไปที่เยรูซาเล็มก็คือความบาปความเย่อหยิ่งความจองหองและความโลภ สิ่งเหล่านั้นเป็นความบาปที่พระเจ้าจะพังทลายสิ่งเหล่านั้นออกไปและจะกลับกลายเป็นแผลนะครับที่เกิดขึ้นจากความบาปพระเจ้าจะรักษาเขาครับรักษาเขาเมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าแสวงหาพระองค์พระเจ้าทรงอภัยให้ครับเพื่อเขากลับไปยังดินแดนบ้านเกิดเมืองนอนเป็นแผ่นดินพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้และนมัสการพระเจ้าที่นั่นรับใช้พระเจ้าที่นั่นครับ พอถึงบท58ครับ พระเจ้าบอกให้อิสยาห์บอกว่า จงร้องด้วยเสียงดังด้วยเสียงแตรนะครับเพื่อประกาศความบาปของชนชาตินี้ เมื่อเขาไปยังพระวิหารเขาต้องเชื่อฟังพระบัญญัติพระเจ้านะครับอดอาหาร ดูเหมือนสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นไงครับ กระตือรือร้นที่จะแสวงหาพระเจ้าใช่ไหมครับ แต่ว่าพระเจ้าทรงทอดพระเนตรในจิตใจเขาว่าการกระทำการนมัสการของเขานั้นเป็นเพียงแค่การแสดงภายนอกครับจิตใจของเขายังอยู่ห่างไกลพระเจ้ามากเลยทีเดียวเมื่อนมัสการพระเจ้าสิ่งที่ควรทำกับไม่ทำสิ่ง ที่จะทำนิยมทำก็ทำกันจังแต่ว่าไม่ได้เห็นความหมายภายในอันส่วนลึกในการนมัสการพระเจ้า นี่แหละครับ พระเจ้าทรงให้คนยิวเนี่ยถ้าเราพูดถึงเรื่องการอดอาหารนะครับ พระเจ้าให้คนยิว อดอาหารเพียงปีละ1ครั้งครับในวันชดเชยบาปนะครับ ในพระธรรมเลวีนิติ16แต่ว่า พวกเขาก็ได้รับอนุญาต ถ้าอยากจะอดอาหารเป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าก็สามารถทำได้ครับ หลายครั้งเราเห็นว่าการพยายามที่จะอดอาหาร เพื่อจะวิงวอนกับพระเจ้าเป็นเหมือนกับเป็นการซื้อพระพรพระเจ้าด้วยการอดอาหารครับ ท่านที่รักครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ การนมัสการพระเจ้าเป็นมากกว่าการสังเกตได้จากสิ่งที่เห็นภายนอกครับ จะต้องภายในต้องมีการแตกสลายภายใน เปลี่ยนแปลงภายในอย่างถึงที่สุดครับ แล้วการเปลี่ยนแปลงภายในนั้นจะนำมาถึงการเชื่อฟังพระเจ้าการยอมจำนนต่อพระเจ้ายอมจำนนในเส้นทางของพระองค์ในวิถีทางของพระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ทั้งหมดของเราอันเก่าโละทิ้งครับมาสวมชีวิตของพระเจ้ามาสวมวิธีการของพระองค์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าต้องการจากการ อดอาหารครับใจต้องแตกสลาย ดังนั้น เวลาเราอดอาหารนะครับ มันเกิดขึ้นจากความต้องการของใครความต้องการของเรา เราพอใจที่จะทำ เราคิดว่าการอดอาหารนั้นจะทำให้เราดีขึ้นในสายพระเนตรพระเจ้า เราการอดอาหารนั้นจะทำให้ พระเจ้าทรงเห็นใจเราและทำตามในสิ่งที่เรา บังคับพระองค์ด้วยการอดอาหารครับ ท่านที่รักครับ การอดอาหารในอธิษฐานเนี่ยครับแท้จริงแล้วต้องนำไปสู่ความถ่อมใจต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้า ไม่เอาวิถีของตัวเองมาบังคับพระเจ้าให้พระองค์ทรงทำตามวิถีของเราแต่เป็นการที่บอกพระเจ้าว่าเรายอมจำนนแล้วพระองค์เจ้าข้ายอมแล้วยอมพระองค์ทุกอย่างแล้ว ให้เป็นไปตามให้ชีวิตของเราเป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์เถอะพระองค์จะใช้เราอย่างไรเรายินยอมกับพระองค์ทุกอย่าง พระองค์จะให้เรามีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยต่อไปนี้เราจะทำแล้วพระองค์เจ้าข้ามันต้องเป็นแบบนี้ ไม่ใช่อยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วอดอาหารอธิษฐาน ท่านที่รักครับ หลายครั้งที่เราปรารถนาการฟื้นฟูปรารถนาการอวยพรจากพระเจ้าในเรื่องของอาณาจักรของพระเจ้าบนแผ่นดินโลกเรามักจะใช้การอดอาหารครับ เราเห็นผู้รับใช้หลายคนเรียกร้องให้ผู้คนอดอาหารอธิษฐานเพื่อการฟื้นฟู ท่านที่รักครับ มันไม่ใช่เรื่องผิดกับการอดอาหารอธิษฐานแต่ว่าท่านอดอาหารอธิษฐานแล้วจิตใจภายในท่านเปลี่ยนแปลงไหม ถ้าอดอาหารอธิษฐานแล้วจิตใจภายในไม่เปลี่ยนแปลงเลยยังเป็นเหมือนเดิม อดไปก็เปล่าประโยชน์แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในสายพระเนตรพระเจ้าด้วยครับ ท่านที่รักครับการอดอาหารที่แท้จริงต้องนำไปสู่ความถ่อมใจต่อเบื้องพระเจ้าการรับใช้พระเจ้าต่อผู้อื่น นะครับ และทำสิ่งที่ถวายพระเกียรติพระเจ้าในทุกๆทางในการดำเนินชีวิตของเราไม่ว่าพูดคิดทำ ต้องถวายพระเกียรติพระเจ้า การอดอาหารอธิษฐาน เพื่อรับบางสิ่งจากพระเจ้าเพื่อเปลี่ยนแปลงเราให้เหมือนกับพระเจ้า ทำความดีถวายพระเจ้า ไม่ใช่ทำความดีเพื่อตัวเราให้คนมายกย่องเรา ให้เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อเห็นแก่คนอื่น ทำในพระนามของพระเจ้า นี่แหละครับพี่น้องครับถ้าเราไม่ได้เป็นแบบนี้ เรากำลังพลาดอะไรครับความหมายของการนมัสการพระเจ้าการนมัสการที่พระเจ้าทรงพอพระทัยไปพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นกลับมาดูครับการนมัสการพระเจ้าที่แท้จริงคืออะไร ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมอิสยาห์บทที่56 57และ58ครับวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ